อบกี่นาทีไฟเท่าไหร่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะ ความจริงแล้วนะ เตาอบแต่ละบ้านนะคะ ความร้อนและเวลาที่ใช้อาจจะไม่เท่ากันแต่วันนี้นะคะแม่แหววมาแชร์สำหรับเตาอบบ้านแม่แหววเนาะบ้านแม่แหววใช้เตาอบแบบ built-in นะคะแม่แหววจะอบที่อุณหภูมิ 220 องศาเซลเซียส 2 นาทีนะ จากนั้นนะคะแม่แหววก็จะลดไฟลงนะคะ เหลือ 180 องศานะ อบต่อประมาณ 16-18 นาทีนะ ดูสีของ croissant นะคะ ให้ได้สีน้ำตาลทองสวยงามเนาะแล้วเราก็นำออกจากเตาอบได้เลยค่ะ croissant ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็น croissant แบบ home bake แท้ๆนะคะแม่แหววรีดมือ 100%นะ หลังจากที่เราพุบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการทาไข่แดงเหมือนที่แม่แหววทำนะ พอทาไข่แดงเสร็จเรียบร้อยทุกตัวนะ เราก็นำเข้าเตาอบเลยอีกอย่างนะคะ เพื่อนๆอย่าลืม warm เตาอบด้วยนะ warm เตาอบที่ 220 องศาเซลเซียสนะคะ อันนี้แชร์จากประสบการณ์เตาบ้านแม่แหววเนาะ จากนั้นนะคะก็นำ croissant นะใส่เข้าไปในเตาอบได้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจเรียนทำ croissant กับแม่แหววนะ วันนี้แม่แหววมาแจ้งข่าวดีค่ะแม่แหววทำโปรพิเศษนะคะ ฉลองสิ้นปีด้วยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 มกราคมเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ อบเสร็จออกมาเราก็จะได้ croissant สวยๆ home bake หอมเนยอร่อยๆน่าทานแบบนี้เลยค่ะ home bake croissant อร่อยๆใครๆก็ทำได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปส่งท้ายของปี 2025 นะคะ แล้วก็ welcome ปี 2026 ด้วยนะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆตลอดปีใหม่แล้วก็ตลอดไปค่ะ Happy New Year ทุกคนค่ะ